สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับวชิรเมษฐ์ ธเนศสิริพงศ์นะครับอาจารย์ประจำ efin School นะครับวันนี้อยู่ในหัวข้อกลไกป้องกันปัญหาหนี้สหรัฐนะครับ คนคงเคยได้ยินมาบ้างว่าสหรัฐเนี่ยมันมีหนี้เยอะมาก เขามีหนี้ประมาณ 129% ของ GDP นึกออกไหม แล้วซึ่งสหรัฐเนี่ยเขามีสิทธิพิเศษในการกู้เงินนะครับ ซึ่งสิทธิพิเศษเนี่ยเกิดจากหนึ่งเลยก็คือสกุลเงินดอลลาร์เนี่ยเขาน่าเชื่อถือถูกใช้เป็นสกุลกลางของโลก อันที่2เนี่ยมันก็เลยส่งผลให้ทุกประเทศทั่วโลกเนี่ยซื้อพันธบัตรสหรัฐเก็บไว้เป็นเงินสำรองนึกออกไหมประเทศไทยเราเองก็ซื้อถูกไหม อย่างที่3ก็คือส่งผลให้สหรัฐเนี่ยสามารถกู้เงินระยะยาวได้โดยไม่จำเป็นต้องชำระคืนเงินต้น เพราะจะมีคนยินดีที่จะกู้ตลอดผมยกตัวอย่างอย่างนี้ปกติเวลาเราซื้อพันธบัตรมันจะมีอายุ1ปี2ปี5ปี10ปี30ปีไประยะยาวเลย พอพันธบัตรระยะยาว10ปีหมดอายุมันก็มีคนที่แบบเชื่อถือสหรัฐอะหมดอายุปุ๊บ เขาก็ไปซื้อต่อ หมายความว่าพอเขาหมดอายุไป1ล้านก็มีคนยอมซื้อต่ออีก1ล้าน เหมือนเราฝากเงินระยะยาวกับเขาอะอารมณ์ประมาณนี้เขาก็กู้เงินได้กับเราตลอดเหมือนธนาคารที่มีคนยินดีฝากเงิน อารมณ์ประมาณนั้นแหละนะครับคราวนี้ ปัญหาของสหรัฐในปัจจุบันคือไม่มีความสามารถในการชำระเงินต้นคืน ถ้าคนไม่ซื้อพันธบัตรสหรัฐ เพราะฉะนั้นเนี่ยมารับฟังก่อนว่าทำไมเขาถึงไม่มีความสามารถในการชำระ เงินต้นย้ำว่าเงินต้นนะดอกเบี้ยเนี่ยจ่ายได้แต่เงินต้นเนี่ยจ่ายไม่ไหว หนึ่งเลยสหรัฐเนี่ยมีหนี้ 129% ของ GDP หรือว่ารายได้ประเทศ อัตราจ่ายดอกเบี้ยต่อปีปัจจุบันคือ 5.25% ต่อปีสูงกว่าอัตราการเติบโตของ GDP ต่อปีล่าสุดคือ 1.6 นึกออกไหม คือสมมติว่าเรามีหนี้100 บาท ใช่ไหมพอผ่านไปปีเนี้ย เราต้องจ่ายดอกเบี้ย 5.25 ใช่ป่ะ แต่ว่าเราสมมติว่าเรามีรายได้100 บาท ปีหนึ่งปุ๊บรายได้เราโต 1.6% ยังไม่นับว่ารายได้โตนะแต่เราอ่ะต้องเอากำไรอ่ะมาจ่ายดอกเบี้ยนะ ความโชคร้ายเขาคือ หนี้เขาอ่ะมากกว่ารายได้อีกนึกออกปะ หนี้เขา 129% แสดงว่าดอกเบี้ยที่เขาจ่ายอ่ะมากกว่า รายได้ที่เขาหาได้เพิ่มต่อปี อันที่3คือรัฐบาลสหรัฐเนี่ยขาดดุลงบประมาณเนี่ยหรือมีรายจ่ายมากกว่ารายได้เนี่ยมีมาตลอดตั้งแต่ปี 2000 เดี๋ยวผมพาไปดูข้อมูลนิดนึง อันแรกเลยให้ดูก่อน อย่างสหรัฐเนี่ยเห็นไหมเขามีหนี้31ล้านล้านอย่างเงี้ยแต่เขามีรายได้หรือ GDP เนี่ย26ล้านล้าน ให้ดูอย่างนี้ก่อนนะ แล้ว อันนี้รัฐบาลสหรัฐเนี่ย เห็นไหมเห็นอันนี้คือติดลบนะหมายความว่าเหมือนรัฐบาลไทยอ่ะ เขามีรายจ่ายมากกว่ารายได้คือเขาเก็บภาษีอ่ะ ได้น้อยกว่า แต่เขามีหนี้ที่เขาต้องไปชำระนึกออกไหม เขาเก็บได้น้อยกว่าจริงๆสหรัฐเนี่ย ถ้าในรอบ50ปีจริงอ่ะเขาอ่ะใช้งบประมาณติดลบมาตลอดนะเขาเคยเกินดุลงบประมาณแค่ 2-3 ปีเองอ่ะ ที่เหลือจริงอ่ะงบเขาติดลบมาตลอดทุกปีนะ ก็เป็นประเทศที่ใช้เงินแต่อย่างที่บอก เขามีสิทธิพิเศษบางอย่างดูอย่างงี้อันนี้คือดูอัตราการ growth ของ GDP เขาเห็นไหม ปัจจุบันก็ลดต่ำลงเรื่อยๆและที่สำคัญคือดอกเบี้ยเขาตอนนี้เห็นไหม 5.25 นะ แต่ GDP โตแค่ 1.6 เทียบกับต่อไตรมาส 1.3 เท่ากับว่า ดอกเบี้ยจ่ายจะมากกว่าความสามารถในการชำระหนี้คือจ่ายแค่ดอกเบี้ยได้แต่คืนเงินต้นนะไม่ไหวหรอก คราวนี้เราคิดถึงว่าเหตุการณ์ว่าถ้าเกิดว่าพันธบัตรของสหรัฐเนี่ยหมดอายุไปแล้ว แล้ว ไม่มีคน อยากจะซื้อหรือไม่มีคนอยากคือไม่มีคนอยากซื้อพันธบัตรของสหรัฐอะ ทุกคนขายขายขายแล้วไม่มีใครอยากซื้อสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือสหรัฐจะกู้เงินไม่ได้ สหรัฐจะกู้เงินไม่ได้พอกู้เงินไม่ได้เนี่ยมันตัวเองอะคืนเงินต้นไม่ไหวอยู่แล้วอยู่ดีๆต้องมาคืนเงินต้นอะแทนที่ว่าจะจ่ายแต่ดอกเบี้ย เนี่ยหรอกไหมมันก็อาจจะมีปัญหา ดังนั้นสิ่งที่สหรัฐควรทำจริงๆก็คือทำให้ทุกประเทศทั่วโลกทุกบริษัททั่วโลกเนี่ยอยากได้พันธบัตรสหรัฐต่อไปอันนี้คือพูดถึงแผนการเลยนะ แล้วสิ่งที่สหรัฐต้องทำในช่วงเวลานี้เพื่อขยายระยะ เวลาชำระหนี้ให้ยาวที่สุดผ่านการซื้อพันธบัตรระยะยาวอย่างที่บอกเราเรียกว่า roll over หรือว่าให้คนมันหมดอายุแล้วก็คนก็มาซื้อต่อถูกไหมหนึ่งเลยคือขึ้นดอกเบี้ยประเทศตัวเองให้สูงกว่าประเทศขนาดใหญ่ เพราะว่าไม่งั้นอ่ะคนก็ฝากเงินกับประเทศอื่นก็ได้ที่ให้ดอกเบี้ยสูงกว่านึกออกไหมก็เป็นหลักเบสิกอ่ะของผลตอบแทนที่กลไกตลาดทุนนะ อันที่2ต้องทำให้ค่าเงินดอลลาร์นั้นแข็งค่าขึ้นจากภาพลักษณ์เศรษฐกิจที่แข็งแกร่งกว่าประเทศขนาดใหญ่อื่นๆนึกออกไหม เพราะว่าคนมันจะจูงใจไงคือถ้าเรา ซื้อพันธบัตรสหรัฐเนี่ย เราได้ดอกเบี้ย 5% เนี่ยแต่ค่าเงินดอลลาร์เกิดอ่อนค่า เกิน 5% ขาดทุนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสหรัฐต้องทำให้เกิด2สิ่งนี้ให้ได้ อย่างที่3อันนี้เราเข้าใจอยู่แล้วขัดขวางจีนที่ร่วมมือกับกลุ่มพวกบริกนะบราซิลรัสเซียนึกออกไหม อินเดีย จีน เซาท์แอฟริกาอย่างเงี้ยพวกแอฟริกาใต้พวกนี้นะครับ อย่างตอนนี้ถ้าเราจะได้ข่าวว่าซาอุดิอาระเบียเนี่ยให้ความร่วมมือกับกลุ่มบริกเนี่ยเพื่อจัดตั้ง จัดตั้งองค์กรมาแทน IMF อ่ะเพื่อให้ใช้เงินหยวนนึกว่าให้ใช้เงินอะไรเงี้ยก็คือเรียกง่ายว่าไปแทนที่ดอลลาร์ คนก็จะไม่อยากซื้อพันธบัตรดอลลาร์นึกออกไหมคืออย่างเช่นประเทศเราก็คงจะไม่จำเป็นต้องสำรอง ดอลลาร์มากขึ้นอ่ะ เราก็จะเห็นได้ว่าทำไมที่ผ่านมาทุกประเทศทั่วโลกถึง ลดการถือครองพันธบัตรสหรัฐแล้วเพิ่มการถือครองทองคำ ซึ่ง ป้องกัน คือ hedging ดีกว่าป้องกันความเสี่ยงจากเงินสหรัฐเอางี้ดีกว่านึกออกไหมเพราะงั้นเขาต้องขัดขวางเราจะเห็นข่าวโจมตีนู่นโจมตีนี่เดี๋ยวเป็นเรื่องธรรมชาติ นะครับเพื่ออันที่4คือเพื่อให้เงินจากสินทรัพย์ต่างๆไหลเข้าพันธบัตรสหรัฐตรงนี้เองคือโจทย์ว่าคราวนี้ถ้าคนที่ลงทุนช่วงนี้เราควรจะตัดสินใจยังไงหรือคิดอย่างไร ถ้าเราเข้าใจสิ่งที่สหรัฐทำเนี่ยนะครับหมายความว่าเงินจะต้องไหลกลับ เข้า ประเทศสหรัฐอเมริกา ตอนเนี้ย พอเราพูดถึงกระทบ fund flow อย่างไรอย่างแรกเลย ถ้าเราพูดถึงค่าเงินดอลลาร์เทียบกับเงินบาทไทยเอาดอลลาร์แข็งค่าก่อนนะ ไทยอ่อนค่าอันนี้ชัดเจนอยู่แล้ว เดี๋ยวผมพาไปดูค่าเงินบาทไทยก่อนแล้วกันนะ เทียบกับดอลลาร์ก่อนอ่ะ กราฟตรงกลางล่าง อันเนี้ย คือเงินบาทเทียบกับดอลลาร์ก่อนเราอ่อนค่าเห็นไหมในช่วง2สัปดาห์ที่ผ่านมาเห็นไหมพุ่งขึ้นกราฟพุ่งขึ้นคือใช้เงินบาทเพิ่มมากขึ้นในการแลก1ดอลลาร์เอางี้ก่อนนะถ้าเราไปดูกราฟ US Dollar Index เราจะเห็นว่า US Dollar Index แข็งค่าเราผ่านตัวนี้ Template Bond Flow Template Bond Flow เนี่ยเรามาดูกราฟบนตรงนี้คือกองทุนตราสารหนี้ของรัฐบาลสหรัฐ เราจะเห็นว่าจริงๆแล้ว ตราสารหนี้ของสหรัฐเนี่ยเขายังไม่ได้ถูกซื้อนะพูดก่อน ยังไม่ได้ถูกซื้อแต่ กองทุนเนี้ยเขาอ่ะไม่ได้ hedging ค่าเงินดอลลาร์ กลายเป็นว่าตอนนี้นะค่าเงินดอลลาร์มันแข็งค่าขึ้นทำให้กองทุนเนี้ยมันปรับตัวเพิ่มขึ้น ก็แสดงว่าในขณะที่เราดูข้างล่างนะ ข้างล่างเนี้ยเป็นกองทุน ตราสารหนี้ของรัฐบาลไทย อย่างที่ผมบอกอย่างแค่เราเห็นเงินเนี่ยเรา confirm เนี่ยก็คือเงินน่ะมันไหลออกจากตราสารหนี้ไทยด้วยนึกออกไหมเนี่ยเห็นไหมกราฟลง new low เลยทีเดียวอ่ะ ลงเยอะอ่ะ นี่ก็ กลายเป็นสวนตรงนั้นไปขึ้นไปแทนอ่ะเอาเป็นว่า เพราะฉะนั้นกระทบ fund flow คือเงินตอนนี้ไหลเข้าดอลลาร์สหรัฐคราวนี้ แต่ว่าเงินเนี่ยยังไม่ไหลเข้าตราสารหนี้ผมให้ดูงี้ก่อน ถ้าเราดูกราฟตรงกลางบนเป็น High Yield Bond สหรัฐ คือเราดูตรงนี้เพราะว่าอย่างนี้ High Yield Bond เป็นบอนด์ต่ำกว่า Investment Grade ถ้าเกิดว่ากองทุนเนี้ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยแสดงว่า คนต้องเริ่มมั่นใจในเศรษฐกิจสหรัฐนะ ถึงนึกออกไหมเพราะงั้น ผมเลยบอกว่าตอนนี้เอา fact ก่อนนะกองทุนเนี้ยยังลงอยู่หรือเราสามารถดูข้อมูลตรงๆได้อย่างสมมติว่าผมพาไปดู พันธบัตรราคาพันธบัตร yield bond พันธบัตรสหรัฐ5ปีอย่างเงี้ยเราจะเห็นว่าตอนนี้จ่ายอยู่ที่ 3.77% แล้วกราฟเนี่ย เขาเป็นแนวโน้มขาลง คือโดยธรรมชาติผมเล่าให้เราฟังอย่างนี้ถ้าพันธบัตรถูกซื้อนะโดยธรรมชาติทิศทางผลตอบแทนมันจะน้อยลงเรื่อยๆเพราะคนแย่งกันซื้อนึกออกไหม ราคากราฟมันจะเป็นแนวโน้มขาลงพูดอย่างนี้แล้วกัน ซึ่งตอนเนี้ยเราก็ยังเห็นว่าจริงๆที่ผ่านมาเนี่ยเขาเป็นแนวโน้มขาลงแหละแต่ ตอนนี้มันก็ดีดตัวเพิ่มขึ้นเมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วแต่สัปดาห์นี้ยังลังเลอยู่ยังไม่รู้ทิศทางจะเป็นยังไงแต่ว่าเป็นภาพรวมเนี่ย ก็ยังไม่ได้ว่าลง ยังไม่ได้ถูกซื้อแบบชัดเจนและมันมีความแปลก คือคุณซื้อพันธบัตร5ปีได้ผลตอบแทนแค่ 3.77% แต่คุณไม่จำเป็นต้องเป็นภาระฝากเงินระยะยาว5ปีอะ นึกออกไหมเพราะว่าตอนนี้คุณฝากออมทรัพย์ธรรมดาปีต่อปีเนี่ยคุณได้ 5.25 แล้วคุณจะไปซื้อพันธบัตรให้ได้ผลตอบแทน 3.77 ทำไม นึกออกไหมสมมติว่าเราฝากผ่าน Apple น่ะ ที่ตอนนี้เขาเปิดอ่ะแบงก์อ่ะเขาให้ดอกเบี้ย 4% กว่า เห็นปะ แค่เราฝากแล้วนะก็ไม่ต้องซื้อพันธบัตร5ปีแล้วฝากแค่กับ Apple น่ะแต่พอดีเราไม่ได้มีบัญชีสหรัฐนะฝากไม่ได้นะแต่ว่ายกตัวอย่างให้ฟัง คราวนี้มันก็เกิดขึ้นสิ่งนี้เพราะงั้นเงินตอนนี้ไหลออกใช่ไหมคราวนี้ ตราสารหนี้แล้วไม่พอเรามาดู template เมื่อกี้ template bond flow นะดู flow ต่อมาดู template global flow สิ่งที่เรายังตอกย้ำเพิ่มเติมคือ จีนเห็นไหม จีนลงนะแต่ว่าตลาด NASDAQ อันนี้คือ ETF นะของดัชนี NASDAQ เนี่ยกองทุน NASDAQ เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง เรียกง่ายๆว่ากลายเป็นสหรัฐเนี่ยตลาดหุ้นขึ้นดอลลาร์แข็งค่า แล้วมันจะเกื้อหนุนซึ่งกันและกันอ่ะพอเงินไหลเข้าคนก็ไปแย่งกันซื้อดอลลาร์ดอลลาร์ก็ยิ่งแข็งค่านึกออกไหม ก็ไหลเข้าไปซื้อหุ้นแต่ยังไม่ได้ซื้อพันธบัตรนะ แสดงว่าตอนเนี้ย ถ้าเรากลับมาเนี่ยแสดงว่าสหรัฐทำสำเร็จไประดับหนึ่งแล้ว และคำว่าขัดขวางจีนเนี่ยที่ร่วมมือกับกลุ่มบิกอันนี้ก็ชัดเจนอ่ะ คือเงินเนี่ยไหลออกจากตลาดหุ้นจีนอันนี้คือเป็น ETF กองทุนดัชนีของจีนนะ กราฟเป็นแนวโน้มขาลงก็คือเรียกว่าคู่แข่งเขาต้อง discredit คู่แข่งอ่ะทำให้เงินไหลออกจากคู่แข่งอ่ะแหละแต่ไปเข้าสหรัฐอ่ะนึกออกไหมมันต้องแย่งอ่ะ โอเคตอนนี้เขาทำผ่านไปหลาย step แล้วนะ แต่ว่ามันมีความเสี่ยงระหว่างทาง อย่างแรกก่อนข้อ4เนี่ยเขายังไม่บรรลุวัตถุประสงค์นะเพราะว่า เงินยังไม่ลุมไปไหลเข้าตลาดพันธบัตรจริง คือถ้าไหลเข้าตลาดพันธบัตรจริงเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้น ถ้าเราดู template bond flow เนี่ย กราฟกองทุนกลางบนเนี่ย High Yield Bond จะกลับมาพุ่งขึ้น และกราฟซ้ายบนเนี่ยจะยิ่งพุ่งขึ้นเร็วกว่าเดิมเพราะว่าได้กำไร2เด้ง ทั้งราคาพันธบัตรสูงขึ้น กำไรดอลลาร์แข็งค่าขึ้นไม่งั้นกราฟจะขึ้นเร็วกว่าปกติ เอาอย่างนี้ดีกว่าเห็นนะ อย่างนี้นะพูดถึง flow ไหลตรงนี้ และ แต่อย่างที่บอกตอนนี้ fund flow ยังไม่ขึ้นนะครับ คราวนี้สิ่งที่จะต้องเกิดขึ้นระหว่างทาง สิ่งที่จะเกิดขึ้นระหว่างทางก็คือว่า ต้องเผชิญปัญหาผิดนัดชำระหนี้แบงก์ล้มเศรษฐกิจถดถอยแต่ถ้านักลงทุนเอางี้คำว่านักลงทุนต้องเชื่อมั่นในสหรัฐหมายความว่า สหรัฐเนี่ยเกมเนี้ย เขาจะรอดได้ เกมเนี้ยเขาจะผ่านไปได้เขาจะ roll over หนี้ได้สำเร็จคนเนี่ยคือแค่คนต่ออายุหนี้เขาไประยะคือตอนเนี้ยอย่างที่บอก เขายังไม่ไหวหรอกเขาก็ต้องซื้อเวลาก่อนนึกออกไหมคือเราแก้ปัญหาเศรษฐกิจโดยภาพใหญ่ไม่สามารถแก้ปัญหาได้ในระยะสั้นหรือปี2ปี เขาต้องหนึ่งเลยคือซื้อเวลาออกไปให้ยาวนานก่อนถ้าคนยอม roll over เป็นพันธบัตรระยะยาวมากเท่าไหร่เขาก็ซื้อเวลาได้เยอะแล้วเขาก็เอาเวลานั้นไปแก้ปัญหาระยะสั้นให้มันมีรายได้มากกว่ารายจ่ายแล้วก็ทยอย ชำระหนี้ให้สุดท้ายให้หนี้มันลดลงให้ได้อะ นึกออกไหมทุกรัฐบาลทั่วโลกก็ต้องทำแบบนี้แหละ นะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็เลยอ่ะคราวนี้มาดูสิ่งที่เกิดขึ้น เงินดอลลาร์แข็งค่าขึ้นใช่ไหมครับหุ้นสหรัฐแข็งค่าขึ้น แล้วพอพูดถึงหุ้นสหรัฐเนี่ยผมพาไปดูเนี่ย template fund นะ พอพาไปดู template fund เนี่ยพอเราไม่ได้อัปเดตกันทุกสัปดาห์นะแวบๆมาอย่างรวดเร็ว กลายเป็นว่าข้อมูลกองทุนที่ราคาปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วในช่วง1เดือนที่ผ่านมา กลายเป็นกองทุนเกี่ยวเห็นไหมเซมิคอนดักเตอร์เห็นไหมของเกียรตินาคิน เซมิคอนดักเตอร์ของ SCB เห็นไหม เซมิคอนดักเตอร์ของ Land and House เซมิคอนดักเตอร์เห็นไหม แล้วก็ มีไซเบอร์ด้วยนะ เอาเป็นว่าอุตสาหกรรมเกี่ยวกับพวกเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีเนี่ยไอเซมิคอนดักเตอร์ที่เป็นส่วนหนึ่งเนี่ย มันก็มีเกิด demand เลยแล้วโอ้โหราคาก็พุ่งขึ้นแต่พอเรามาดูกราฟทางขวาเนี่ย เราจะเห็นว่ากองทุนเนี่ยเป็นแนวโน้มขาขึ้นตามสหรัฐจริงแล้วก็ new high ด้วยนะ เรียกง่ายว่ากราฟก็กลับตัวสำเร็จอะดีกว่าก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นต่อไปสำหรับเซมิคอนดักเตอร์นะ เราก็เห็นแหละว่าโอเคเงินไหลเข้ากองทุนกลุ่มไหนนะซึ่งเราอะไม่สามารถซื้อกองทุนแบบนี้ผ่าน ทุกทีเราไม่คือเราสามารถซื้อ หุ้นกลุ่มเซมิคอนดักเตอร์ได้ผ่านกองทุนในประเทศไทยหมายว่าสะดวกสบายง่ายขึ้นนั่นแหละ ใช่ไหมแล้วก็ไม่ต้องไปกังวลเรื่องการ hedging ค่าเงินอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลือกกองทุนที่เขามีการ hedging ค่าเงิน หรืออะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าตอนนี้ถ้าเรามั่นใจว่าสหรัฐมาไม่ต้อง hedging ค่าเงินก็ได้กำไร2เด้ง <laughs> คือกำไรราคาที่เพิ่มขึ้นแล้วก็กำไรในส่วนของดอลลาร์ด้วยก็2ต่อนะก็แล้วแต่ก็ถือว่าเป็นความรู้สำหรับเวลาคนเล่น asset allocation ทั่วโลกจะได้เปรียบตรงนี้นะครับอ่ะ ต่อมา อีกอันหนึ่งที่อยากให้ดูก็คือว่า template Gold Flow นะ ขออนุญาตกลับไปที่เทมเพลต Gold Flow ทองคำสักนิดหนึ่ง คือพุธที่แล้วเนี่ยผมบอกว่าเฮ้ยเราต้องจับตาเพราะว่าราคาทองคำอาจจะเป็นช่วงสำคัญมันเกิดจากอย่างนี้ ในเคสที่เราพูดถึงทองคำก็เหมือนเดิมก็คือว่า ปัญหาก็คือว่าตอนนี้จีนเขาก็ต้องพยายามจะเอาตัวเองมาแทนที่สกุลเงินดอลลาร์หรือแย่งส่วนแบ่งการค้าย้ำว่าดอลลาร์จะไม่หายไป แค่เพิ่มคู่แข่งเข้ามาในตลาดแล้วความสำคัญของดอลลาร์จะลดลงคนก็จะซื้อพันธบัตรสหรัฐลดลงแต่ไปซื้อพันธบัตรประเทศอื่นมากขึ้นอารมณ์ประมาณนี้นะ เขาก็จะเป็นสัดส่วนแหละก็คงกระทบบ้าง แต่อีกอันนึงที่มันจะทำให้ทิศทางราคาทองคำตอนนี้ยังอยู่ในช่วงแนวโน้มขาขึ้นก็เพราะว่าไอ้ข้อ5นี่แหละ คือไอ้ขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันต้องเผชิญปัญหาผิดนัดชำระหนี้แบงก์ล้มเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยยังไงก็ต้องเจอนะระหว่างทาง แต่เขาจะต้องเข็นให้สุด ถามว่าสหรัฐเนี่ยควรจะลดดอกเบี้ยเมื่อไหร่ถ้าเราพูดถึงปัญหานี้จริงๆไม่ใช่แค่ดูแค่ปัญหาเศรษฐกิจอ่ะ เขาเองก็ต้องรู้สึกว่าคนอ่ะ ประเทศต่างๆอ่ะมาซื้อพันธบัตร roll over หนี้เขาระยะยาวจนกระทั่งเขารู้สึกว่าเขาปลอดภัยแล้วอ่ะ เพราะว่าการที่เขา ลดดอกเบี้ยลงอ่ะ มันถึงจะค่อยโอเคนะแต่ถ้าเกิดว่า ดอกเบี้ยเขาไม่จูงใจให้คนมาซื้อเขาก็อาจจะจำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ยไปอีกนะหรือว่าทำให้ดอลลาร์แข็งค่าขึ้นอีกอย่างใดอย่างหนึ่งหรือทำสองอย่างพร้อมกันจะดีที่สุดอ่ะเขายังต้องทำต่อเพื่อดึงให้คนมาซื้อมา roll over หนี้นะครับซึ่งปกติมุมเนี้ยคนอาจจะไม่ค่อยคิดถึงนะแต่มันเป็นมุมที่สัมพันธ์กันนะครับในระยะยาว อ่ะ สุดท้ายทิ้งท้ายสำหรับ SET Index สักนิดหนึ่งนะก็ เอาก่อนไป SET Index ขออนุญาตนิดหนึ่งก็สำหรับอย่างที่บอกทองคำก็อยู่ในแนวโน้มแบบย่อระยะสั้นนะแต่ยังไม่ใช่จังหวะซื้อแต่เป็นจังหวะเฝ้ารอสำหรับใครที่สนใจ ซื้อทองคำนะครับเพื่อป้องกันความเสี่ยง ไม่รู้ว่าไอ้ bubble ลูกเนี้ยนะครับมันจะเป็นยังไงแหละ นะครับก็สนใจซื้อทองคำนะครับสนใจซื้อทองคำใน ทองคำออนไลน์นะครับก็สามารถซื้อขายได้ผ่าน eFinGo นะครับข้อดีก็คือราคาซื้อขายถูกกว่าสมาคมทองคำ สมาคมทองคำเนี่ยราคาซื้อขายต่างกัน100 บาท ใน eFinGo ราคาซื้อขายต่างกัน19 บาทนะครับแล้วก็สามารถซื้อขายได้24 ชั่วโมงมีคำสั่ง ตั้งเวลาล่วงหน้าเหมือนกับคริปโตอัตโนมัติส่งคำสั่งนี้รอไปกี่เดือนกี่ปีก็ได้แล้วแต่เราเอาตั้งมันหมดอายุได้แล้วก็ทยอยซื้อทีละขั้นต่ำ 0.01 บาททองคำแล้วก็สะสมครบตามเกณฑ์5 บาท 10 บาทก็ไปแลกที่ห้างทองโซ่เซ็งเฮงเยาวราชแค่นั้นเลยนะครับก็ลองดูแล้วกัน อ่ะคราวนี้กลับมาที่ update SET นะหลังจากคั่นแล้วก็ update SET สักนิดนึงสำหรับ SET Index อ่ะย้ำว่ายังอยู่ในแนวโน้มขาขึ้นจนกว่าเขาจะไป break high ที่ 1577 ได้สำเร็จ โดยภาพรวมทิศทาง fund flow ต่างชาติยังคงขายต่อเนื่อง นะก็โดยแนวโน้มต่างชาติยังน่าจะขายหุ้นต่อเนื่องต่อไป เพราะฉะนั้นความหวังยังฝากไปที่กองทุนภายในประเทศอย่างเดียวเหมือนเดิมแต่จุดที่ต้องระวังก็คือว่าตอนนี้เงินบาทมันอยู่ในทิศทางอ่อนค่า แรงพยุงของกองทุนจะน้อยลงเรื่อยๆเพราะฉะนั้นคุณต้องระวัง นะครับโอเค วันนี้นะครับผมก็ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่วันศุกร์นะครับสวัสดีครับ